ซับแท้ละมื้อนี้ มึงตายบักนม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เอามันไปไหนโซตัวหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ยมันไม่แตกไอ้เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห400กว่าไม่แตก โอ้โหเกิน เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมันโกงอ่ะมันโป หาห้องไม่เจอ
ไม่ขนามือพี่เลย
นี่ไงนี่ไงเป็นยังไงบันเป็นซะเก่ง
<laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ
เอาบอก เอาขึ้นสังบังอาจยิงหัวแคน เอ้ยอะไรวะอะไรวะเนี่ย อ๋อ พี่66ได้ไหม66มันจะ สร้างแบบไหน6คน เฮ้ยสังหารนะขึ้นสังหารนะ 5 4 5 4โอ้ย ปืนมาผิด อ้าวอ้าว ผมโสดครับเมียเก็บปัญหา โสด